กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามี
ธรรมสวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่ได้มีโอกาสที่จะได้นั่งพูดคุยกับท่านในเสถียรธรรมสถานซึ่งเป็นสวนธรรมที่ร่มรื่นนะคะ เราอยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่เราทำงานมาเกือบสามสิบปีนั้นเสถียรธรรมสถานได้มีโอกาสที่จะได้ต้อนรับพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่มีร่างเป็นผู้หญิง และมีหัวใจที่พร้อมที่จะรับใช้ไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากขนาดไหนคุณธรรมของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์นั้นมีความสามารถพิเศษที่จะช่วยให้สิ่งที่ยากนั้นง่ายได้อย่างเป็นปาฏิหาริย์จากการลงทุนค่ะ เมื่อเราได้มีโอกาสต้อนรับพระอริยตารามหาโพธิสัตว์กลับสู่เสถียรธรรมสถานเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เสถียรธรรมสถานก็เติบโตด้วยคุณธรรมที่เราออกไปรับใช้มวลมนุษยชาติเช่นนี้ค่ะ และเพื่อเป็นการยกย่องคุณธรรมของพระมหาโพธิสัตว์เช่นนี้เราได้มอบ International Tara Award คือรางวัลสำหรับคนที่ปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์ค่ะ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเมื่อปีที่ผ่านมาถือเป็นครั้งที่สามที่เราได้สามารถที่จะยกย่องคนดีไม่ว่าจะมาจากสาขาอาชีพไหนและไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาใดแต่เราสามารถที่จะสร้างกำแพงคนดีให้จับมือกันและทำให้โลกใบนี้มีสันติสุขได้ค่ะ เราได้มอบ Tara Award นี้มาสามปีแล้วนะคะแล้วในระดับของ International Tara Award นั้นเราได้มีโอกาสที่จะพบคนดีมีฝีมือคุณแม่ขอยกตัวอย่างนักดนตรีที่มีชื่อเสียงนะคะเขาได้มีโอกาสที่จะได้มารับ Award เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้หนึ่งในนั้นคือคุณเรกูราซึ่งเป็นบุคคลที่ก่อตั้งมูลนิธิบิยอนเขาสามารถที่จะชวนนักร้องสี่คนมารวมตัวกันแล้วก็ทำงานเพื่อจะทำให้โลกนี้มีสันติภาพและในสี่คนนั้นนอกจากจะมีเรกูราแล้วมีเดนชินมีสาวนีและทีน่าเทนเนอร์เมื่อสี่คนนี้ได้เป็นหนึ่งใน International Tara Award งานของเราก็ถักโลกให้กว้างออกไปจนทุกคนก็ระลึกถึงคำสอนของพระอริยธารามหาโพธิสัตว์ในงานที่เหลือของเขาทีเดียวค่ะ เราได้มีทาราคอนเสิร์ตด้วยนะคะ โปรดิวเซอร์ของดาราคอนเสิร์ตเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับ award ของเราค่ะ เขาคือเฮลเก้เป็นบุคคลที่รังสรรค์ดนตรีให้มีชีวิตทีเดียวค่ะ ดนตรีของเขาเป็นที่รู้จักในโลกนี้ค่ะและหนึ่งในอัลบั้ม Day Tomorrow ของเขาคือเพลง Travel with Me นั้นเยาวชนคนหนุ่มสาวของเราได้ใช้ดนตรีของเขาและเสียงร้องของนักร้องทิเบตที่ชื่อเดนชินซึ่งก็เป็นหนึ่งใน award ของเราได้มาทำ เอ็ม วี ที่เป็นการเดินทางเคลื่อนชีวิตไปด้วยกันด้วยดีอย่างมีสันติภาพค่ะ เอ็ม วี นี้เป็น Dance for Peace ซึ่งเด็กๆเยาวชนของเราได้เข้าไปทำงานกับนักดนตรีระดับโลกทีเดียวนะคะ นี่คือความสามารถของเยาวชนคนหนุ่มสาวที่เขารวมตัวเป็นเยาวชนมรรคแปดค่ะ มรรคคือหนทางทางอื่นไม่มีเนี่ยแหละค่ะ อริยมรรคมีองค์แปดที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มของเยาวชนที่เขาเป็นคนรังสรรค์งานในมิวสิกวิดีโอ เขาทำงานกันอย่างหนักและวางแผนกันเพื่อจะนำสันติภาพกลับมาสู่โลก เขาพูดกันว่าสันติภาพไม่ใช่แค่คำพูด แต่สันติภาพต้องมี action ค่ะมันจึงเป็น Action for Peace หรือ Dance for Peace ถ้าเราฟังหัวใจของเด็กๆที่เขาเต้นอย่างมีสติปัญญาอารักขากายใจ และให้เวทีกับเขาที่แสดงพลังความสามารถออกมาในการที่จะทำงานอย่างคนที่จับใจของเด็กได้ เราใช้พลังงานของเยาวชนคนหนุ่มสาวเหล่านี้ออกมาเป็นของขวัญของโลกค่ะ เราจับใจเขาจับถูกไม่จับผิดค่ะเพราะการที่เราจับใจเขาได้เราจึงรู้ว่ามนุษย์ทุกคนก็ปรารถนาที่จะเกิดมาแล้วสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในโลกนี้ สันติภาพโดยการผ่านมิวสิกวิดีโอที่เราได้เห็นเด็กๆทำงาน นี่คือการทำงานด้วยหัวใจของโพธิสัตว์จริงๆนะคะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อจะต่อรองให้เขาทำงานแต่เขาอาสาออกมาทำงานแล้วขอบคุณโอกาสที่เขาได้ทำงานจริงๆค่ะเราคบเด็กๆที่เดินทางอยู่บนโลกนี้แล้วชวนเขาขึ้นมาอยู่บนหนทางที่ถูกต้องค่ะ การใช้ เอ็ม วี นี้เพื่อจะนำเสนอความถูกต้องโดยธรรมอย่างมี action ไปในโลกนี้จึงเป็นงานที่พวกเราท้าทายเขาค่ะ จริงๆแล้วเด็กๆเหล่านี้เนี่ยนะคะได้อยู่ในเสถียรธรรมสถานมา ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะเขาเป็นสมาชิกในบ้านสายสัมพันธ์บ้านที่แม่ต้องเลี้ยงลูกตามลำพังแต่แม่จะยุติความรุนแรงโดยไม่สร้างความเจ็บปวดลงไปในหัวใจของลูกค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเป็นสาเหตุแห่งการเกิดแต่การเกิดครั้งนี้สำคัญนัก เขามามืดแล้วไปสว่างได้อย่างไรนั่นคือโจทย์ของเสถียรธรรมสถานค่ะ หรือเด็กบางคนมาจากพ่อแม่ที่กำลังหาทางออกร่วมกัน เยาวชนคนหนุ่มสาวเหล่านี้เมื่อเข้ามารวมตัวกันเขารู้ว่าเขาจะยุติความรุนแรงได้โดยการยุติความโกรธและความพยาบาทในหัวใจของเขาค่ะ เยาวชนคนหนุ่มสาวเหล่านี้ก็ควรได้รับรางวัลทาราอวอร์ดด้วยค่ะเขาได้เสียสละโดยการตั้งสัจจะกับตัวเองว่าไม่ว่าเขาจะมามืดหรือมาสว่างเขาจะต้องไปสว่างค่ะ เราควรจะท้าทายเยาวชนคนหนุ่มสาวในโลกนี้ให้ใช้พลังงานของเขาอย่างคนที่มีหัวใจของผู้รับใช้เช่นนี้ค่ะ มาช่วยกันสร้างโลกด้วยการสร้างเด็กมาช่วยกันนำสันติภาพกลับมาสู่โลกด้วยการนำสันติสุขกลับมาในใจของเด็กและมาช่วยกันที่จะให้เวทีเยาวชนคนหนุ่มสาวเหล่านี้ที่จะเดินทางอยู่บนมรรคาแห่งการตื่นไปกับเราเถอะค่ะและนี่คือคุณธรรมของพระอริยธารามหาโพธิสัตว์ที่เรานำมาใช้จริง ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะมีการมอบทาราอวอร์ดอีกครั้งหนึ่งนั้นคุณแม่มีเยาวชนที่เป็นเด็กผู้หญิงที่บวชเรียนแล้วที่เขาสร้างกลุ่มชื่อว่าพุทธสาวิกามรรคแปดเด็กพุทธสาวิกามรรคแปดจะแสดงคาถาพันและเขาจะใช้คำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถพ้นทุกข์ได้การแสดงเทศมหาชาติในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จึงเป็นอีกหนึ่งของการทำงานของเยาวสตรีในนามพุทธสาวิกามรรคแปดที่คุณพลาดไม่ได้จริงๆค่ะเขาได้มีโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเขาพ้นทุกข์ได้ด้วยการฝึกฝนขอให้เราสนับสนุนเยาวชนคนหนุ่มสาวและให้โอกาสเด็กเหล่านี้ที่กล้าหาญที่จะพิสูจน์ว่าการเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดที่พิเศษที่สุด
กับสิ่ง
คือเป็นการเกิดแล้วพ้นทุกข์ได้จริงให้ใช้การเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดที่สำคัญนักเป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์เป็นการทำงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาที่จะทำให้เรารู้ว่าธรรมะถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงก็ต้องใช้จริงและให้ชีวิตพ้นทุกข์ได้จริงสนับสนุนการทำงานของเสถียรธรรมสถานด้วยการสร้างโลกด้วยการสร้างเด็กและพบกับความสงบเย็นเป็นสุขในเยาวชนคนหนุ่มสาวของเราที่เราได้ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ค่ะขอให้โลกนี้ปลอดภัยโดยธรรมนะคะธรรมสวัสดีค่ะ
สิ้นคำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ